ครับผมการเลี้ยงบอนไซนะฮะซึ่งก็เหมือนกับการเลี้ยงต้นไม้ทั่วๆไปแน่นอนว่าปัญหาหนอนแมลงนี่เป็นสิ่งที่หลีกหนีไม่พ้นจริงๆสำหรับคนที่ปลูกต้นไม้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีที่เพื่อนๆที่ทางบ้านนะฮะทำได้ง่ายเป็นสารสกัดเป็นน้ำหมักที่สามารถใช้ไล่หนอนไล่แมลงหรือศัตรูพืชทั่วไปได้นะครับผมสิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับผมก็คือยาเส้นหรือยาสูบที่หาได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับเราต้องใช้ประมาณ สามถึงสี่ ห่อนะครับ ส่วนที่สองนะครับน้ำส้มสายชูนั่นเองใช้ประมาณหนึ่งลิตรซึ่งเราจะเอาสองอย่างนี้มาหมักผสมกันในภาชนะที่ปิดสนิทและไม่โดนแสงนะครับผมหมักในถังนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับระหว่างที่เราหมักน้ำหมักนะครับผมอยู่ในระยะเวลาระหว่าง หนึ่งถึงสอง เดือนเราไม่จำเป็นต้องไปคนเขาทุกๆกี่วันนะครับเราสามารถปล่อยเขาไว้ในถังหมักได้เลยครับผมสิ่งที่ได้ก็จะเป็นสารสีเข้มๆสีดำนี้เราก็ใช้วิธีการกรองกากออกใช้แค่น้ำนะครับผมวิธีการใช้นะครับผมอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อน้ำหนึ่งลิตรได้นะครับผมฉีดทั่วใบทั่วต้นให้ทั่วนะครับเป็นการไล่แมลงได้ดีมากๆเลยครับผมช่วงเวลาที่ควรที่จะช่วยลดนะครับผมแนะนำเป็นช่วงตอนเย็นนะครับผมเพราะว่าช่วงเย็นจะทำให้น้ำที่ลดตามต้นไม้ไม่ระเหยแล้วก็จะอยู่กับต้นไม้ได้นานแมลงส่วนใหญ่หนอนส่วนใหญ่ก็จะมาตอนกลางคืนทำให้หนอนไม่ค่อยเข้ามายุ่งกับต้นไม้ครับผม เพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ